เอาละค่ะเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว คุณครูแต๋วจะชวนให้เด็กๆเรียนวิชาคณิต นะคะ เลขคณิต เอาละค่ะ เปิดหน้า 38 มี 3 นำ 8 ต่อจากคราวที่แล้วนะคะ คราวที่แล้วทำแถบด้านหน้า คราวนี้เราจะมาทำด้านหลังนะคะ ให้ครบเลย ครูแต๋วจะพูดช้าๆนะคะ เราทำกันไปช้าๆลูก เพราะว่ายังใหม่อยู่นะคะ เอาละค่ะ ดูนะคะ แถวแรก อ่านโจทย์ด้วยทุกครั้งเลยขั้นตอนแรกนะคะ 4 บวก 3 ชูมือขึ้นมา 3 นิ้ว นับต่อจากเลข 4 ที่เราไม่ได้ชูเลขมาก นับต่อจากเลข 4 4 แล้วมานับต่อที่นิ้ว 4 แล้ว 5 6 7แล้วก็ใส่เลข 7 ไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไป 3 บวก 0 0 มีค่าไหมคะ ไม่มีค่า ได้ตัวเดิมเลยนะคะ 0 นี่จะบวกกับอะไรก็แล้วแต่จะได้ตัวเดิมนะคะ ตัวตั้งเราก็เขียนเลข 3 ลงไปในช่อง ต่อไป 4 บวก 0 เป็นยังไงคะ ได้เลยคนเก่ง ได้ 4 ต่อไป อ่านโจทย์ก่อนทุกครั้งลูก 5 บวก 4 ดูก่อนว่าเลขไหนน้อย เลขไหนมาก 5 กับ 4 ตัวไหนน้อย 4 น้อยชูนิ้วขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ เอานิ้วโป้งลงไป นะคะ หักไว้ ชูขึ้นมา 4 นิ้ว แล้วนับต่อจากเลขที่เราไม่ได้ชูคือเลข 5 5 แล้วนับที่นิ้ว 5 แล้ว 6 7 8 9 ใส่เลข 9 ลงไป นะคะ ต่อไป 8 บวก 1 โอ้ยอันนี้ง่าย ชูมือขึ้นมา 1 นิ้ว 1 นิ้วเราต้องชูนิ้วอะไรคะ นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้ 1 นิ้ว นับต่อจากเลข 8 8 แล้ว 9 นะคะ ใส่เลข 9 ลงไป ต่อไป 5 บวก 3 ดูก่อนว่าเลขไหนน้อย เลข 3 น้อยชูขึ้นมา 3 นิ้ว นะคะ เอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งมาจับกันไว้แล้วก็ชูไว้ 3 นิ้ว นับต่อจากเลข 5 5 แล้ว 6 7 8ได้คำตอบเท่ากับ 8 ต่อไปค่ะ 6 บวก 3 ชูมือขึ้นมา 3 นิ้ว นับต่อจากเลข 6 6 แล้ว 7 8 9ได้ 9 ใช่ไหมคะ ใส่เลขลงไปเลย ต่อไป 7 บวก 2 ดูว่าเลขไหนน้อย 2 น้อยชูเลข 2 ขึ้นมา เอานิ้วชี้กับนิ้วกลางก็ได้นะคะ 2 นิ้ว นับต่อจากเลข 7 7 แล้ว 8 9 ใส่เลขลงไปนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยม ต่อไป 7 บวก 1 ชูมือขึ้นมา 1 นิ้ว นับต่อจากเลข 7 7 แล้ว 8 ใช่ไหมคะ ที่นิ้ว ใส่เลขลงไป ข้อต่อไปค่ะ 6 บวก 1 ชูมือขึ้นมา 1 นิ้ว นับต่อจากเลข 6 6 แล้วเป็นยังไงคะ 7ใส่เลขลงไป 2 ข้อสุดท้าย นะคะ 2 ข้อสุดท้ายเด็กๆลองทำเองนะคะ ดูซิว่าจะทำได้ไหม ถ้าอยู่ที่โรงเรียนนะคะ คุณครูแต๋วก็จะให้ทำ พร้อมกันทั้งชั้นเลยทั้งหมดเลย เพื่อนๆกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่ทีนี้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เปิดเรียนนะคะ เลยต้องแยกย้ายเด็กๆลองทำเอง2ข้อนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ เอาไว้แค่นี้แล้วอย่าลืมส่งการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆขอบคุณค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน อย่าลืมส่งการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ